สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเปรี้ยวอีกแล้วนะคะ ที่อาระยะยนตรกิจสาขาอุบลแยกนาเมืองนะคะ วันนี้นะคะเป็นฤกษ์งามยามดีนะคะ เปรี้ยวจะนำ Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง เจ เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบแปด สีขาวคันนี้นะคะ ไปส่งมอบให้กับพี่นางนะคะ ลูกค้าที่อยู่แถวแถวบิ๊กซีอุบลเรานี่นะคะ ค่ะสำหรับพี่นางนะคะ ได้รับเงื่อนไขออกรถศูนย์บาทไม่มีค่าใช้จ่าย และก็ยังได้รับโปรขับฟรีอีก สาม เดือนนะคะ ที่สำคัญนะคะ พี่นางยังไม่เคยเจอรถตัวจริงมาก่อนนะคะ เดี๋ยววันนี้จะนำไปส่งมอบให้กับลูกค้าที่บ้านนะคะ และก็คันนี้นะคะ เปรี้ยวยังแถมประกันภัยปหนึ่งให้กับลูกค้าอีกด้วยนะคะ จะจริงหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ลูกค้ากันที่บ้านเลยค่ะ ไปกันเลย ค่ะ ตอนนี้เปรี้ยวก็ได้มาอยู่ที่บ้านของพี่นางเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างคะพี่นางสำหรับรถนะคะ ตัวนี้ก็คือพี่นางยังไม่เคยเห็นรถมาก่อนเลยนะคะ ในการทำสัญญา เป็นยังไงบ้างคะ
โอ้โหง่ายมากค่ะรถก็ไม่เคยเห็นแต่ว่าออกง่ายๆเอกสารก็ไม่ยุ่งยากค่ะ
ค่ะสำหรับโปรโมชั่นที่พี่นางได้รับนี่เป็นเป็นโปรโมชั่นอะไรบ้างคะพี่นาง
โปรขับฟรีสามเดือนค่ะฟรีดาวน์ค่ะแล้วก็ประกันภัยค่ะ
ประกันภัยก็แถมชั้นหนึ่งนะคะ ตรงนี้เดี๋ยวรบกวนพี่นางช่วยเชิญชวนลูกค้าที่สนใจรถยนต์มือสองทางบ้านนะคะ
ค่ะ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะติดต่อมาได้ที่อาระยะยนตรกิจนะคะ มีรถให้เลือกมากมายเอกสารก็ไม่ยุ่งยากค่ะมีโปรพิเศษมากมายค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาที่เบอร์เปรี้ยวโดยตรงได้ตามเบอร์ที่ขึ้นด้านล่าง หรือว่าจะติดต่อได้ที่เพจรถมือสองอาระยะยนตรกิจก็ได้นะคะสำหรับวันนี้เปรี้ยวและพี่นางต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
ค่ะ